ถ้าอยากได้สามีฝรั่ง อยากให้เขาแต่งงานกับคุณนะคะ คุณต้องเริ่มจากสองข้อนี้ก่อน สองข้อนี้ที่โค้ชชะเอมจะบอกคุณมีอะไรบ้าง ข้อแรกเลย ไม่กดดันอีกฝ่ายเร็วจนเกินไป เหตุผลเพราะอะไรนะหรอ เหตุผลก็คือว่าฝรั่งส่วนใหญ่เนี่ยต้องการเวลาที่อยากจะทำความรู้จักกันแบบจริงๆจังๆมากขึ้นนะคะ โดยที่ยังไม่ต้องรีบ เพราะว่าเขาจะได้รู้ว่าคนลักษณะแบบไหนที่สามารถจะอยู่ยันแก่กับเขาได้ ที่จะเป็นเพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุข เพราะว่าอะไรเราเรียกว่าศึกษาการอยู่การพูดคุยที่จะรู้สึกว่ามันไปในแนวทางเดียวกันได้ อันนี้คือเขาบางคู่อาจจะยังไม่รีบวิธีที่คุณจะต้อง
ทีนี้นะคะ
take action ถ้าคุณเจอสถานการณ์นี้หรือว่าลงมือทำก็คือว่าแสดงให้เขาเห็นว่าคุณน่ะให้ความสำคัญในเรื่องของความสัมพันธ์นะให้ความสำคัญในเรื่องของการใช้ชีวิตอยู่กับเขา โดยที่ไม่ใช่แค่พิธีแต่งงานเพื่อที่คุณต้องการจากตรงนั้นนะคะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเขาก็จะดูอยู่ ดังนั้นมันเป็นเรื่องปกติเบสิกมากๆเลยว่า คนที่เราจะดึงเข้ามาในชีวิตน่ะ ไม่ใช่ว่าแค่เราเจอปุ๊บแล้วอุ๊ยหล่อจังเลยดูดีจังเลยแต่งเลยละกันคนนี้ โดยที่เรายังไม่ได้ศึกษาในเรื่องของจิตใจด้านดี ด้านลบของเขา คนทุกคนมีด้านลบนะคะ ด้านลบแรกๆไม่มีใครโชว์ให้คุณเห็นหรอก แต่มันอาจจะมีเหตุการณ์อะไรสักเหตุการณ์หนึ่งที่อาจจะมากระตุ้นแล้วคุณจะได้รู้เลยว่าเฮ้ยเวลาที่คุณเจอสิ่งเนี้ยคุณจะสามารถยอมรับและอยู่กับคนลักษณะแบบนี้ได้ไหม มันไม่ได้อยู่แค่วันสองวันนะ แต่เราตัดสินใจที่จะอยู่จนแบบแก่เฒ่าเลยนะ ในการใช้ชีวิตกับคนคนหนึ่ง มันคือการลงทุน คุณเข้าใจไหม มันคือการลงทุนว่าการลงทุนครั้งเนี้ยมันจะคุ้มไหม ดังนั้นนะ มันก็ต้องมีการศึกษาและดูกันดีๆ โอเคเนาะ สเต็ปถัดไปข้อที่สองซื่อสัตย์
ซื่อสัตย์
เปิดใจ พูดคุยตรงไปตรงมา อันนี้เป็นเรื่องที่เบสิกธรรมชาติมากๆเลยนะคะ ฝรั่งเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับการซื่อสัตย์มากๆเลย แล้วก็พูดความจริง วงเล็บในคนที่มีจิตใต้สำนึกที่มีในด้านนี้นะ ถ้าคุณไปเจอคนที่ประเภทแบบกระล่อนพูดไปเรื่อยอ่ะ แบบนี้ก็มี แต่จริงๆคนดีๆเนี่ยเขาจะมีพื้นฐานของคนดี คือมีความซื่อสัตย์มีความจริงใจอยู่แล้ว ดังนั้นนะ
นะคะ
คุณต้องเรียนรู้วิธีคัดคนเข้ามาในชีวิตคุณด้วยเนาะ วิธีการก็คือว่าหากมีปัญหาอะไรก็ตามแต่กับหนุ่มต่างชาติ หรือคนที่คุณคุยอยู่นะคะ ให้พูดอย่างตรงไปตรงมาเลย คือคุณน่ะก็ไม่ไม่ต้องอ้อมค้อมโดยปกติคนไทยธรรมชาติเรามักจะอ้อมค้อมโดยแบบว่าไม่กล้าพูดตรงๆ แต่สำหรับต่างชาติคือพูดตรงๆเลยนะคะ แล้วก็พูดแบบสุภาพนะ รักษาน้ำใจกันนะคะ มันก็จะทำให้ทุกอย่างออกมาดีมากๆเลยเนาะ ใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดใจกดแชร์กับโค้ชชะเอมด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆถัดไปค่ะ